สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เลขมงคล1กันยานี้เขา60694ได้ทั้ง2ที่นั่ง6094ดีใจกับคนที่ตามด้วยปังไม่ไหว16กันยานี้มาลงให้หน้าคลิปเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ออกไปให้ฉันด้วย จะได้ไม่พลาดในการที่ฉันแบ่งปัน ใบทอง1กันยาเขา60694เน้นๆยินดีและดีใจกับพี่ๆแม่ๆที่ได้นับเงินนับทองกันไป16กันยานี้ใบทองมาลงให้แล้วอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดขอให้ได้รับโชคค่ะ เด่นโชค1กันยาเขา60694ดีใจกับพี่ๆแม่ๆที่ตามด้วย16กันยานี้ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะอยากให้มีโชคร่วมกันขอแค่3สิ่งไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดขอให้พี่ๆแม่ๆมีโชคร่วมกันค่ะรับทรัพย์เลิกจนถาวรขอให้ปังๆใบเลิกจน1กันยาเขา60694ดีใจกับพี่ๆแม่ๆที่ได้ด้วย16กันยานี้ใครจะตามต่อคอมเมนต์ว่าตามต่ออย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและ พันล้าน1กันยานี้เขา60694ดีใจกับพี่ๆแม่ๆที่ตามด้วยเข้าทั้ง2ที่นั่ง16กันยานี้เอาอีกไหมมาแบ่งปันให้หน้าคลิปเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมไปกดติดตามกดแชร์ให้ด้วย เลขปู่1กันยาเขา60694ดีใจกับคนที่ตามด้วย1กันยานี้มาลงให้เหมือนเดิมค่ะอย่าลืมไปกดติดตามกดถูก ใบทองนำโชค1กันยาเขา60694ได้ทุกกระดานดีใจกับพี่ๆที่ได้ด้วย16กันยานี้มาลงให้เหมือนเดิมค่ะอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้ฉันด้วยเพราะฉันจะมาแบ่งปันให้อีก ขอให้พี่ๆแม่ๆมีโชคร่วมกันกับฉันนะคะ โชคช่วย1กันยาเขา60694มีคนเห็นมีคนได้เป็นล้าน16กันยานี้ไม่ต้องรอค่ะมาลงให้หน้าคลิปเหมือนเดิมอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะจะได้ปลดหนี้กันทั้ง เลขหลวงพ่อ1กันยาเขาอีกแล้ว60694ได้ทั้งบนและล่างและ3ที่นั่งยินดีและดีใจกับคนที่เห็นที่ได้กันไป16กันยานี้ไม่อยากให้พลาดไม่ต้องรอค่ะหลวงพ่อให้แล้วมาแบ่งปันหน้าคลิปเหมือน มงคลร้อยล้าน1กันยาเขา60694ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ด้วย16กันยานี้ไม่อยากให้พลาดเพราะฉันมาแบ่งปันให้แล้วหน้าคลิปเหมือนเดิมอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้ไม่พลาดในการแบ่ง เลขปู่1กันยาเขา60694ได้ทั้ง3ที่นั่งและ2ที่นั่งบนล่างดีใจกับพี่ๆแม่ๆที่ได้ด้วยสำหรับ16กันยานี้ไม่ต้องรอคำนวณให้แล้วอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดอวยพรตัวเองด้วยการคอมเมนต์รับทรัพย์1กันยาชนะความจนเขา60694ได้ทั้ง3ที่นั่งและ2ที่นั่งบนและล่างยินดีและดีใจกับคนที่เห็นที่ได้กันไป16กันยานี้มาลงให้หน้าคลิปเหมือนเดิมค่ะขอให้ทุกคนได้ปลดหนี้ชนะความจนอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดขอให้ได้รับโชคกันทุกคนค่ะ เลขปู่ย่า1กันยาปู่ย่าให้เข้าอีกแล้ว60694เต็มๆเน้นๆทั้งเหนือล่องใต้16กันยานี้มันจะมาตามที่ปู่ย่าบอกอีก อย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ ใบรับทรัพย์1กันยาเขา60694ได้ทั้ง3ที่นั่งและ2ที่นั่งดีใจกับพี่ๆแม่ๆที่ตามด้วย16กันยานี้เริ่มคำนวณให้แล้วอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดอวยพรตัวเองรับทรัพย์ ใบปลดหนี้เขา60694ได้ทั้ง3ที่นั่งและ2ที่นั่งบนและล่างดีใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วย16กันยาคำนวณเสร็จแล้วมาลงให้หน้าคลิปเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุด ขอให้มีโชคร่วมกันอยากเห็นทุกคนได้ปลดหนี้มีกินมีใช้ได้รับทรัพย์ก้อนโตค่ะ ขุนทรัพย์พารวย1กันยาเข้าอีกแล้ว60694เน้นๆ60660ยินดีและดีใจกับคนที่เห็นคนที่ได้กันไป16กันยานี้ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้ไม่พลาดในการแบ่งปันขอให้ได้รับโชคค่ะ1กันยาแม่ชีให้660เน้น6094เข้า60694ได้ทั้ง3ที่นั่งและ2ที่นั่งบนล่างดีใจกับคนที่เห็นที่ได้ด้วย16กันยานี้เลขแม่ชีมาลงให้แล้วไม่ต้องรอสำหรับใครที่จะตามต่อคอมเมนต์ว่าตามต่ออย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ออกไปขอให้มีโชคร่วมกันค่ะ ใบเรียกทรัพย์1กันยาเขา60694เน้นๆได้ทั้ง3ที่นั่งและ2ที่นั่งดีใจกับคนที่ตามด้วย16กันยาคำนวณเสร็จแล้วลงให้หน้าคลิปเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่พลาดในครั้งก่อนที่ฉันแบ่งปันให้16กันยานี้ไปกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้ฉันจะได้ไม่พลาดอีก ขอให้